ความเป็นมาเป็นไปของรถคันนี้นะครับ เริ่มต้นจากการนำชัสซีเปล่าๆนะครับของรถ Toyota Crown รวมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ของตัว Honda Accord นะครับแล้วก็สร้าง body ทั้งหมดนะครับโดยพี่แดงคัสตอมนะครับซึ่งวันนี้ครับตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นการทำเพื่อทดสอบฝีมือ
ทดสอบฝีมือฮะ
เพื่อเป็นการลองว่าเฮ้ยเราทำได้ขนาดไหนแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าฝีมือคนไทยจากชัสซีที่เป็นชัสซีเหล็กธรรมดา
ใช่ใช่ครับ
เครื่องยนต์ที่มันเคยอยู่หน้าเอาไปจับวางหลัง
วางหลัง
การขึ้นโครงทั้งคันกับรถแบบนี้นะครับจนมาเป็นรถเนี่ยแล้วก็วิ่งได้
ครับ
ใช้ระบบไฟฟ้าใช้ how to ต่างๆ เพื่อมาทำให้เกิดผลงานแบบนี้ มันทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วคนไทยนี่ฝีมือไม่ธรรมดา สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าคันนี้ครับเป็นงาน custom นะครับงานสร้างจากพี่แดงคัสตอมต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะเราตามถ่ายมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็ตอนช่วงระหว่างกลางเนี่ยเราก็ได้มีการไปตามถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับความเป็นมาเป็นไปของรถคันนี้นะครับเริ่มต้นจากการนำเป็นแบบชัสซีเปล่าๆนะครับของรถ Toyota Crown นะครับรวมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ของตัว Honda Accord นะครับแล้วก็สร้าง body ทั้งหมดนะครับโดยพี่แดงคัสตอมนะครับซึ่งวันนี้ครับตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปคุยกับพี่แดงกันครับว่าเจ้าคันนี้ครับตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็ feeling ในการขับขี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูมุมมองในการนั่งภายในแล้วก็ไปขับขี่กันด้วยนะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอพี่แดงกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวกันอีกทีครับพี่
ครับผมเอ่อแดงคัสตอมนะครับ
นะครับพี่แดงคัสตอมนะครับต้องบอกเลยว่าแรกๆตอนที่เราเข้าไปเนี่ยตอนนั้นพี่แดงยังทำมอเตอร์ไซค์
งาน custom พวกมอไซค์
อ่าจริงๆทุกวันนี้ก็ยังทำมอเตอร์ไซค์อยู่
ครับ ก็ยังทำอยู่ครับ
นะครับได้ข่าวว่ามีโปรเจกต์ custom ใหม่ก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วย
เราเป็น โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิต
ครับ อ๋อ
ให้กับโรงงานที่เขามามาจ้างเราทำ part ให้
อ่า
ให้มอไซค์ไฟฟ้า
ก็คือเราเน้นสร้าง part ให้เขา
ครับ แล้วก็จะมีแบรนด์ของเราเองด้วย
ใช่ไหม ฮะ
ปลายปีนี้เดี๋ยวเจอกันที่งาน Motor Expo
อ่า
ปลายปีนี้
นะครับยังไงสำหรับใครที่สนใจเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตอนนี้ก็สามารถติดตามที่พี่แดงได้
ครับ
นะครับที่ Facebook ส่วนตัวพี่แดงเลยก็ได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับดูจากภายนอกก่อนต้องบอกเลยว่าดูเข้ารูปเข้ารอย แล้วก็ดู perfect มากตะกี้ตอนที่เราขับจากอู่พี่แดงมาที่นี่กันนะ
ครับ
เราได้เห็นตอนรถวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันก็แบบเหมือนรถสปอร์ตคันนึง
ก็ใกล้เคียง
ใช่ไหมเออ
<laughs> ใกล้เคียงครับ
นะครับซึ่งรูปทรงอะไรต่างๆ ตอนนี้คือจบเรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้ปิด job เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยหมดละ
อ่า ที่หลายๆ คนตามดูกันเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์สำหรับเจ้าคันนี้จะวางข้างหลัง
อ่าครับเป็น
ถูกไหมพี่ตอนนี้ข้างหน้าก็คือเก็บหมดเลย
ข้างหน้าก็จะเป็นโล่งๆไว้ที่เก็บของ
เปิดได้ไหมพี่
เปิดได้ครับ
โอเค นี่นะครับอ๋อข้างหน้าก็คือจะเป็นเหมือนที่เก็บของ
เก็บเก็บได้อ่านิดๆหน่อยๆครับ
ครับผมแล้วอย่างพวกอ่าช่วงล่างสำหรับคันนี้เราใช้เป็นช่วงล่างของอะไรพี่
ช่วงล่างตัวนี้ผมแปลงเป็นชุดของวีโก้
อ๋ออ่าแปลงเป็นชุดของวีโก้ไปแล้วเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับวีโก้
ครับ ครับ เป็น คล้ายๆกันครับเป็นของ
อ๋อ
Toyota Crown
อ๋อ ก็คือเอามาใส่ได้เลย
ดัดแปลงนิดหน่อยครับ
ครับพวกปีกนก
ใช่ใช่ปีกนก
ใช่ไหมโช้คก็ใช้ด้วยกันได้
ใช้ร่วมกันได้
อ่าอย่างนี้ก็ใช้พวกโช้คแต่งของแต่งของวีโก้ได้เลย
ครับ ได้หมดเลยครับได้หมดเลย
อ๋อ นะครับนี่แล้วก็เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้มีรายละเอียดพี่เขาหุ้มคาร์บอนในบางจุดให้ด้วยนะให้มันดูลงตัวนะครับ อย่างชิ้นตัวฝากระโปรงเนี่ยพี่มันเป็นอะไรครับวัสดุ
เป็นเป็นไฟเบอร์ทั้งคันครับตัวนี้
อ๋อปัจจุบันคือคันนี้ไฟเบอร์หมดเลย
เป็น ไฟเบอร์ทั้งคัน
ส่วนของตัวโครงตัวประตูอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีเราจะเก็บซ่อน roll bar ไว้ข้างในอีกทีนึง
อ๋อก็คือจะเป็นโครงอีกทีนึง
แล้วก็ทำทำภายใน ปิดทับไป
อ่า
ครับ
อ๋อเท่ากับฝากระโปรงอันนี้คือเป็นไฟเบอร์
อันนี้ก็ไฟเบอร์ครับบนบนล่างนี้ประกบ
อ๋อ ครับนี่แต่ก็จะมีเป็นงานโครงเหมือนกับ
อ่า
อ่ากระดูกงู
กระดูก ครับกระดูกอ่าเพื่อเสริมความแข็งแรงครับไม่ก็จะเหมือนรถทั่วไปเลยครับ
นะครับ อ๋อเออซึ่งแล้วโครงอย่างนี้เราต้องออกแบบใหม่ไหมพี่
ออกแบบใหม่
อ๋ออันนี้พี่พี่แดงออกแบบโครงตรงนี้เองเลยเหรอ
ใช่ครับก็ก็ก็ดูจากรถจริง
เออ
แล้วเราก็ค่อยเอามาดัดแปลงเอา
อ๋อ อ่าก็คือเหมือนกับโครงรถโรงงานอ่ะเหมือนเลยอ่ะเออเสริมความแข็งแรงนะครับแล้วตัวขาของตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยอันนี้เราขึ้นงานใหม่ป่ะครับ
ครับ ตัวนี้ เอาพวกชุดฝากระโปรงท้ายของพวก Vios พวกโตโยต้าอะไรพวกนี้มาดัดแปลงใส่
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อมาดัดแปลงใส่แล้วก็ใส่โช้คเข้าไป
ครับ ใส่โช้คเข้าไปแค่นั้นเองครับ
นะครับแล้วก็เอามารับกับฝากระโปรงเราอันนี้เราก็ต้องหาระยะเอง
ครับ ครับ หาระยะเอง
ว่าจะต้องวางเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ก็ก็ลองไปหลายรุ่นอยู่กว่าจะกว่าจะหาสเปคที่มันใกล้เคียงเจอ
อ๋อเออทีแรกผมก็นึกว่าต้องสร้างขึ้นมาเองหรือว่าต้องเอาของตรงรุ่นของเขาไม่จำเป็น
ไม่ต้องครับ
อันนี้ก็ไปหาเทียบมา
หาเทียบเอาครับ
นะครับนี่แล้วเวลาปิดมันก็จะลงแบบนี้ปกติ
ครับ
พอมันลงอ่ะมันลงด้วยความที่ตรงเนี้ยข้างหลังมันก็ต้องยุบลงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อมันจะต้องยุบแล้วก็ลงมาเสมอกันแบบนี้
เสมอกันเลย
อ่าแล้วก่อนด้านหน้านี่ใช้ของอะไรพี่
ก่อนรู้สึกว่าน่าจะเป็นของ พวกซีวิก
ก็คือพวกฝาท้ายตรงฝากระโปรงท้ายใช่ปะ
ฝาอ่าฝาท้ายพวกตัวล็อกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเนี่ยก็จะมีเป็นกรแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
มันเป็นฝาท้ายหรือเป็นฝากระโปรงหน้าก็ได้ถูกไหม
อันนี้อันนี้ฝาฝาฝาหน้าครับตัวนี้
อ๋ออันนี้ฝาหน้า
ครับเพราะว่ามันจะมันจะได้ช่วงที่ยาวกว่า
อ๋อนี่แล้วก็ล็อกได้เลยปกตินะครับกันชนด้านหน้าอันนี้มีกี่ชิ้นพี่
เป็นสามชิ้นแยกกัน
อ๋อ ก็คืออันนี้ชิ้นหนึ่งด้วยเหรอพี่ใช่ไหม
อ่าตัวจะเป็นแค่ลิ้นกลางนี้ฮะ
อ๋อลิ้นกลางที่เราเสียบเข้าไป
อ่าลิ้นกลางแล้วก็ลิ้นล่างนี้
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกัน
ครับ
ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่มีตรงนี้ก็คือตรงกลางเนี่ยก็จะโล่งๆอันนี้นี่เป็นของแต่งปะ
มันก็จะโล่งไป เป็นชุดตัวใหม่ที่มันมาแต่เราก็แกะดีไซน์มาจากซุปเปอร์คาร์
ครับเท่ากับเราก็สามารถที่จะใส่พวกชุดแต่งที่มันเป็นชุดแต่งของเขาอะ
ก็ก็ได้ครับ
สมมติถ้าอนาคตเขาจะมีชุดแต่งอะไรเราก็สามารถใส่ได้
ก็ได้หมดเลย
อ๋ออ่า
แต่เราก็ต้องปั้นให้มันเข้ากับไอตัว shape body ที่เราขึ้นมา
ที่เราสร้างไว้อ๋อเพราะว่าอย่างลิ้นเนี่ยตอนที่เราถ่ายกันรอบแรกก็เหมือนลิ้นไม่มีถูกไหม
ครับ เอ่อ
มีมีแค่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับตอนนั้นยังยังยังไม่ได้สร้างขึ้น
อ่าอันนี้ก็มาทำลิ้นเพิ่ม
อ่าครับ
นะครับ
ทำให้มันดูมีมิติขึ้นมาเพิ่มอีกหน่อย
เออ แล้วมันดูทำให้รถดูดุขึ้น
ครับ
นะครับดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นตัวลิ้นนี่ก็คือจะรับมาจนถึงด้านข้างตรงนี้เลย
ครับ
นะครับนี่แล้วก็จะมีไฟด้านข้างตรงนี้ด้วยไฟเลี้ยวตรงนี้อันนี้สร้างขึ้นมาว่าพี่
อันนี้เราไปหารุ่นที่มันดูใกล้เคียงกับกับรถแท้
อ๋ออ่า
เพราะของแท้มันค่อนข้างแพง
ครับ
ชุดหนึ่งน่าจะมีแสนกว่า
ตัวนี้นะ
ใช่
ของแท้เป็นแสนนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ล้อแม็กก็หลายๆ คนรู้อยู่แล้วล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบเก้า ด้านหน้า
ครับสิบเก้า
นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น
เก้ายี่สิบ
ยี่สิบ นะครับ ตัวเบรกจริงๆตัวเบรกเราใช้ตัวเบรกอะไรมาขึ้นเป็นตัวมันนะพี่
เอ่อ ตัวตัวเบรกผมใช้ของ Cayenne
อ๋อเป็นเบรก Cayenne
ครับเป็นเอาของ Cayenne มา modify
หน้าหลังเลยใช่ไหมพี่
ครับ
นะครับเป็นเบรก Cayenne หน้าหลังเลยนี่แล้วก็ประตูก็จะเปิดเป็นประตูปีกนกแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือพี่แดงทำเป็นเหมือนประตูดูด
ปึ๊บ
อ่าแล้วก็กดให้มันเข้าล็อกใช่ไหมพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันดูดนะ นี่พอมันดูดตรงนี้เสร็จปุ๊บประตูล็อกเสร็จกระจกก็จะรูดขึ้นด้วย
ขึ้นขึ้นมารูดมานิดนึง
อ่าตามสไตล์รถสปอร์ตอันนี้คือพี่แดงก็ต้องใส่กลไกมันเข้าไปเอง
ครับ ใช่ครับสร้างกลไกทั้งใหม่ขึ้นมาหมดเลย
มันเป็นของของรถอะไรไหมพี่กลไกตัวนี้
เอ่อถ้าเป็นตัวนี้ผมใช้ประตูของตัวซิลิก้าสองประตู
เซริก้าก็ทำงานแบบนี้เหมือนกันเซริก้าดูดไหม
เอ่อไม่ไม่โดดฮะไม่โดดแต่ไอตัวนี้เราเราไปใช้ของพวกหลักการพวกรถตู้ฮะ
อ๋อที่เป็นประตูดูดรถตู้ใช่ไหม
เอาเอามา <laughs> ใช่ใช่ก็เอามาโมใส่
เออ
ครับ
เออ mix and match ไปเรื่อยเลยนะ <laughs> นะครับตัวประตูตรงนี้คือที่พี่บอกว่าของเซริก้าคือตัวแผงประตูนี่ของเซริก้าใช่ไหม
ตัว ตัวโครงในฮะโครงใน
ฮะ อ่าก็คือเป็นตัวโครงประตู
แล้วก็เราก็ทำฝาไฟเบอร์ตัวนี้ครอบ แปะ
ครับ
แปะไอตัวแท้ไปอีกทีหนึ่ง
อ๋ออ่าก็คือตัวโครงประตูเป็นของเซริก้าแล้วก็มีเนี่ยรูปทรงตรงเนี้ย shape ตรงนี้คือเอาไฟเบอร์เราเข้าไป
เอาไฟเบอร์ครอบ
นะครับแล้วความยาวของประตูเซริก้าพี่กับประตูบานเนี้ย
ครอบเป็นเคสเข้าไป เอ่อผม
เท่ากันไหม
จะสั้นกว่านิดนึงแต่เราขยายแล้วก็ต่อให้กระจกเรา
อ๋ออ่านะครับนี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนที่เราเคยมาถ่ายตอนนั้นน่ะหลายๆคนก็ถามหนึ่งเรื่องเลยหลักๆเลยคือในเรื่องของกระจกกระจกเนี่ยมันต้องสร้างเองใหม่หมดเลยถูกไหมพี่
ขยายได้ขึ้นมากขึ้น สร้างใหม่หมดเลยฮะ
ไม่มีกระจกบานไหนที่เอามาเทียบได้เลย
มันแพงฮะ
ใช่ไหม
ไม่มาซื้อไม่ไหว
อ๋อเพราะว่ามันจะต้องมีกระจกตรงรุ่นของเขาอย่างเดียวถูกปะ
ใช่ครับ
ถึงจะใส่ได้อันนี้ก็สร้างตัดเอง
อันนี้สร้างตัดเองใหม่หมดเลย
ครับ
ขึ้นแบบจากอะคริลิกตัดอะคริลิกมาแล้วก็มาไดเป่าโค้งให้มันได้ทรงปุ๊บเราค่อยเอาตัวอย่างเนี้ย
อ่า
ไปให้โรงงานกระจกเขาตัดตามแบบให้เรา
แล้วมันก็ต้องมีโค้งมีเว้าอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ก็กว่าจะได้นี่ก็ไปหมดไปสองสามชุด
อ๋อ <laughs> กว่าที่มันจะลงตัว
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็บานหน้าก็เหมือนกันบานหน้าก็จะโค้งอันนี้ก็ไม่สามารถเอาของยี่ห้ออื่นมาได้
บัน อ่าใช่ครับอันนี้ก็สั่งตัด เราเราขึ้นแบบตัวโครงเสร็จแล้วก็ให้โรงงานกระจกเนี่ยเขามาตีแบบใหม่ให้เรา
อ่า ครับ อืมก็เท่ากับเป็นงาน custom เลยยันกระจก
ใช่ครับ
custom ยันกระจกนะครับนี่แล้วก็อย่างแผงจิ้งหรีดอันนี้เป็นเหล็กหรือเป็นไฟเบอร์พี่
เป็นไฟเบอร์ฮะเป็นงานไฟเบอร์หมดเลย
เป็นงานไฟเบอร์นี่ขึ้นแผงจิ้งหรีดใหม่ยาวเลยอันนี้เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ ชิ้นเดียวหมดเลยอ่ะหน้าไอตัวปัดน้ำฝนก็จะเป็นชุดชุดเครื่องของชุด Accord เลย
อ๋อก็คือมันมากับตัวเครื่อง
ครับ
Accord
มากับตัวเครื่อง
เราก็มาใช้ด้วยกันได้เลย
เราก็มาต่อขาเพิ่ม
ครับ
ความยาวให้มัน balance กับกระจก
อ่า
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเอามาแค่ใส่ได้นะ
ไม่ได้
ก็ต้องมาวัดใหม่
มาวัดใหม่ทำขาทำขาใหม่เปลี่ยนตำแหน่งมอเตอร์ใหม่หมด
ว่ากระจกเราต้องแค่ไหน อ่า นะครับนี่แล้วอย่างช่วงล่างวันนั้นที่เราเคยเห็นไปรอบหนึ่งทีแรกพี่แดงใช้เป็นถุงลม
ครับ อ่าถุงลม
ใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นถุงลมหรือว่าเป็นยังไงพี่
ตอนนี้เป็นชุดโช้คกับสปริงผสม
อ๋อ อ๋อก็คือกลับมาใช้เป็นแบบสปริงละ
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงไม่ใช้ถุงลมเหมือนที่แรก
อ๋อถุงถุงลมเวลาขับแล้วมันค่อนข้างที่จะจะนิ่มเกินไป
ย้วยใช่ไหม
มันย้วยมันย้วย
อ๋อเพราะว่ารถจริงๆก็แรงอยู่นะ
ครับ
อย่างด้านข้างด้านข้างนี่เป็นไฟเบอร์หมดเลยเหมือนกัน
ไฟเบอร์หมดเลยฮะ
นะครับมีรูตรงนี้เป็นตะแกรงดักลมก็คือดักลมจริงๆเข้าล้อ
ดักเข้าล้อแล้วก็ระบายเครื่องด้วย
ฮะ อ๋อเข้าไปที่เครื่องด้วยอ๋อนี่มีรูตรงนี้หนึ่งรูเข้าล้อเข้าเครื่องตรงนี้ด้วยป่ะพี่
ครับ ตรงนี้ก็มีครับ
อันนี้ก็เข้าเครื่อง
อันนี้ก็เข้าเครื่อง
อ๋อ
ระบายทิ้งไปข้างหลังเลย
เออนี่ก็อย่างน้อยมันก็น่าจะช่วยในเรื่องของ aero ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแรงต้าน
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้พี่ก็ทำเป็นสเกิร์ตด้านข้างมา
สเกิร์ตด้านข้างนี้เราก็
ครับ
หาตัวที่มันพวกรถญี่ปุ่น
อ่า
มา adapt
ก็คือหาอันที่ใกล้เคียงกันแล้วมาใช้เหรอ
ใกล้เคียงแล้วก็เอามาทำเพิ่มแล้วก็ต่อยาวไฟเบอร์เอา
ครับเฮ้ยแต่มันมันเหมือนมันเกิดมาเพื่อเขาเลยนะอย่างตรงเนี้ย curve ของตัว body รถสีเหลืองนี่คือ body รถถูกไหมพี่
ครับ
มันก็รับกันพอดีอันนี้คือเราต้องมาแต่งใช่ไหมครับ
เอามา modify เพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
อ๋อเอามาแต่งตรงนี้แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะมีขึ้นตรงนี้พอดี
ครับ ครับพอดีรับกันพอดีเลย
นี่ เออซึ่งเราก็มาแต่งเอาเอง
ก็มาแต่งเพิ่มเอาครับ
นะครับแล้ว detail ของรถที่พี่แดงทำมาต้องบอกเลยนะว่าเก็บครบอ่ะอย่างช่องระบายอากาศด้านข้างนี่มีใช่ไหมมีฝั่งนี้อีกนะ จากฝั่งนี้ก็จะมีคือเก็บทุกฝั่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูจากฝั่งนี้เห็นไหมครับ จะมีช่องตรงนี้อ่า เก็บหมดมีตรงนี้อีก เก็บทุก detail เลยแยกรายละเอียดของ part เป็นชิ้นๆออกไปเลย
ครับ
ใช่ไหมพี่อย่างข้างหลังเนี่ยมันประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่ชิ้นพี่
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นชุดแก้มข้าง
แกมข้างนี่ก็แยกกันใช่ไหม
ครับแก้มข้างนี้อีกชิ้นหนึ่งชุดท้าย
ฮะ ครับ
ฝากระโปรงแล้วก็ที่ดักลมตรงนี้ก็แยกชิ้นหมดเลย
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นแยกชิ้น
ครับ
ตัวตะแกรงนี้ก็แยกชิ้นต่างหาก
ก็คือสามารถจับ
ถอดถอดออกได้ครับ
ถอดออกจากกันได้ทีแรกผมเข้าใจว่าข้างๆเนี่ยก็คือเป็นเหมือน เสาหลังคาด้านหลังนะไม่ใช่อันนี้คือตัวดักลมถูกไหม
ตัวดักลมฮะ
อ๋ออ่าแล้วก็จริงๆชุดนี้ก็สามารถถอดออกได้
ถอดได้ครับ
ตัวชุดหลังคาพี่จริงๆมันแยกออกจากกันด้วยไหมหรือว่ามันอยู่ชิ้นเดียวกับชิ้นไหนปะ
ติดกับตัวโครงรถฮะพวกนี้ก็จะแยกออกหมดเลย
อ๋อคือทุกชิ้นน่ะคือ
ครับแยกหมดเลยแต่เหลือแค่หลังคาตัวเดียว
แยกออกจากกัน อ่าแล้วเราก็มาประกอบ
ครับ
นะครับนี่แล้วก็ด้านหลังนี่รายละเอียด detail ก็เยอะมากนะครับไฟท้ายคือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็น wrap ดำไปแล้ว
อันนี้เป็นงานปริ้น สาม ดี ขึ้นมาปริ้นโคมในแล้วก็ตัวฝานอกเนี่ยเอาไปกดอะคริลิกเอา
ให้มันเป็นทรงใช่ไหม
ใช่ครับให้มันเป็นทรง
คือเอาอะคริลิกจากแผ่นๆธรรมดาเนี่ยนะพี่
ใช่ใช่ครับอะคริลิก
แล้วก็กดให้เป็นแบบนี้ฮะ
ใช่ครับกดให้เป็นแบบ
อ๋อแล้วข้างในคือปริ้นเป็น ทรี ดี มา
เออใช่ แล้วก็พวกหลอดไฟอะไรพวกนี้ก็หล่อเรซินหมดเลย
ฮะก็คือเป็นงานสร้างอ่ะ
หล่อขึ้นมาหมดทั้งเซตเลย
อืมโอ้โหอลังการมากนะครับแล้วอย่างด้านหลังตัวขนาดนี้อันนี้คือสร้างมาใหม่ด้วยป่ะพี่
อันนี้สร้างใหม่หมดเลยครับ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งชิ้น
ใช่ครับ
อ่าทีแรกก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้
เป็นเป็นชุดหนึ่งครับ
นะครับแล้วก็ตัวท่อนี่อันนี้คือท่อออกตรงกลางแบบนี้เลย นะครับ อลังการงานสร้างมากมีกล้องมองหลังด้วยเนี่ย
มีครับมี เพราะมันรถเตี้ยมองไม่ค่อยเห็น
สุดยอด ความสูงอันนี้คือสเกลเท่ากับของจริงใช่ไหมพี่
ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
แต่ก็ใกล้เคียงใช่ไหม อ่าเพราะว่าความสูงนี่ก็คือแบบดูเตี้ยมากถ้าเปรียบเทียบกับรถที่วิ่งผ่านๆไปนี่คือเตี้ยเลยนะหมอบมาก
ครับ ก็ค่อนข้างเตี้ยอยู่
นะครับแล้วอย่างข้างหลังอันนี้ก็เปิดได้
เปิดได้ครับ
อ่า
นี่ก็จะเปิดได้ประมาณนี้
อ๋ออันนี้มันก็จะมีโช้คเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เปิดประมาณนี้นี่เราก็จะเห็นตัวเครื่องแล้วก็มีท่อท่อเนี่ยคือเราต้องดัดโค้ง
ให้มันได้รอบจากปกติจะเป็นเครื่องวางหน้า
อ่าท่อมันจะยาวออกท้าย
ใช่ครับทีนี้เราย้ายมาอยู่หลังแล้วก็ต้องให้รอบมันไม่งั้นเดี๋ยวรถวิ่งไม่ออก
ครับ
ครับ
อ๋อทำยังไงก็ได้ให้ความยาวเนี่ยเท่ากับตอนที่เครื่องวางหน้าเหมือนเดิม
balance ใช่ใช่ครับให้มัน balance
มันก็เลยต้องคดเคี้ยวเลี้ยวรถอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับนี่แล้วก็พี่แดงก็ทำเป็นฝาครอบนะครับให้มันดูสวยงามมาแบบนี้
อ่าปิดให้มันดูเรียบร้อย
เออเฮ้ยดูดีดูเท่มาก นะครับนี่อันนี้คือภายนอก
ครับ
นะไปเดี๋ยวไปดูภายในกันต่ออันนี้ก็คือเราใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกใช่ไหมพี่ข้างหลัง
ก็กดลงได้เลยครับ
อ่าเหมือนเหมือนตัวล็อกฝากระโปรง
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็ล็อก โหแน่นอนเป็นไงงาน custom ฝีมือคนไทยนะครับต้องบอกเลยว่าคนไทยไม่ธรรมดาทำได้ขนาดนี้ทำจากรถแบบเป็นโครงรถนะแบบนี้
คัสซีเปล่าๆเลย
ใช่ใครนึกไม่ออกว่าทีแรกเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้
ครับ
ว่ามาจากชัดซีแบนๆธรรมดาเตี้ยๆนะครับแล้วแถมยังมีการเอาเครื่องจากรถวางหน้า
คัสซีคาวเปล่าๆเลย มาย้ายไว้หลัง
ย้ายไว้หลังอีกนะครับนี่แล้วก็อันนี้คือภายในนะครับ โอ้โหภายใน อลังการงานสร้างมากนะพี่
ภายในเราใช้เป็นงานไฟเบอร์ปั้นขึ้นมาทั้งหมดเลย
ตัวแผงคอนโซลก็คืองานไฟเบอร์ปั้นใหม่
งานไฟเบอร์หมดเลยครับ
อ๋ออ่าแต่ก็ยังมีกลิ่นไอความเป็น Accord ตรงช่องแอร์เห็นช่องแอร์เนี่ยเราจะนึกภาพออก
เพราะว่าเรายกระบบชุดแอร์ของ Accord มา
ครับอืมแต่ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็คือเป็นของ แลมโบ เลย
ครับ
อ่านะครับแล้วก็พวงมาลัยอันนี้พวงมาลัยเป็นของ
ตัวนี้ก็เป็นของ Accord
อ๋อพวงมาลัยก็ใช้เป็นของ Accord
ครับ ตรงเรือนไมล์ก็ใช้เป็นของ Accord เพราะว่าเราใช้ ชุดเครื่องทั้งหมดของยกมาทั้งระบบ
อ่าเรือนไมล์เนี่ยข้างในเป็นของ Accord แล้วตรงกรอบเรือนไมล์ด้านนอกพี่ที่มันดูเป็นเหลี่ยมๆอันนี้คือเรา
อันนั้นก็ปั้นขึ้นมา
ปั้นขึ้นมา
ปั้นขึ้นมาให้มันทรงให้มันดูดูสปอร์ตขึ้น
อืม อ่าให้มันเข้ากับพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เราเอามา
อ่าอ่าใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆเนาะ
อ่า
อันนี้ก็คือจะเข้ากันเลยเฮ้ยซึ่ง match มากอันนี้เบาะก็ปั้นขึ้นมาใหม่
บ่อก็เป็นปั้นฟองน้ำขึ้นมาใหม่แล้วก็หุ้มใหม่
อ๋อเพื่อให้ทรงมันได้เลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอลองเข้าไปนั่งดีกว่า
ได้ครับ
อยากรู้เดี๋ยวไปนั่งฝั่งโน้นอยากรู้ว่าเวลานั่งเสร็จปุ๊บจะเป็นยังไง นี่ อ่านี่เข้ามานั่งด้านในแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิดนะครับมันก็ยังเห็นวิสัยทัศน์ดีพอสมควรนะพี่
ก็ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ใช่ไหมแล้วหัวก็ไม่ได้ติดนะครับเข้าออกก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตรงกาบข้างอ่ะมันไม่ได้สูง
ครับ
รถบางคันที่ผมเคยเข้าไปนั่งคือกาบข้างสูงแล้วเข้าออกยากสวิตช์ตรงคอนโซลตรงกลางพี่ปุ่มของเขาเราใช้ได้หมดเลยไหม
เอ่อใช้ได้แค่ตัวตัวสตาร์ทพี่
ตัวสตาร์ทคือ
ครับเพราะว่า
ตัวกลางนี่ใช่ไหมพี่
ตัวครับเพราะวงวงจรมันค่อนข้างที่จะ
อ่า
หาแจ็ค
อ๋อซับซ้อน
ซับซ้อน
อ่าเท่ากับไอ้ตรงนี้คือเราไว้เท่ๆอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วนี้เราใส่จออันนี้คือจอที่เป็นกล้องมองหลังที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าจอแล้วก็พวกเรดิโออะไรพวกเนี้ยฮะ
เครื่องเสียงอ๋อเออเออเพราะว่านี่ไงทางพี่แดงใส่เครื่องเสียงไว้ด้วยนะมีลำโพงมี
เครื่องเสียงได้หมดเลย
sub box ใส่มาให้ด้วย
ครับ
นะครับมาให้ครบเลยระบบแอร์ต่างๆก็คืออันนี้เราทำเพิ่มมา
เหมือนเดิมฮะครับ
อ่านะครับ นี่ อันนี้คือพี่แดงปั้นขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
อ่าปั้นขึ้นมาใหม่หมดเลย
อ๋อแล้วก็เป็น
มีแค่แผ่นตัวนี้ที่ไม่ได้ปั้นเท่านั้นเอง
เฉพาะอันนี้
ใช่ครับ
อ๋อที่เหลือนี่คือปั้นหมดเลย
ครับ
นะครับอลังการมากแล้วคอนคอนโซลตรงกลางฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
คอนโซลก็ใช่ครับ ต่อที่ต่อกันตัวนี้ปั้นสร้างขึ้นมาใหม่หมด
อ่า อ๋อนี่โอ้สุดยอดหลังคานะครับก็หุ้มผ้าหลังคาใหม่มีบังแดดเหมือนเดิมนะครับเออพี่และอีกอย่างหนึ่งเกียร์อยู่ที่ไหน
อ่าจะอยู่ตรงตัวปุ่มสตาร์ทฮะ
ตรงนี้เหรอครับ
จะซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างใต้เหรอแล้วอย่างนี้เราเปิดตรงนี้ขึ้นยังไงพี่
ครับ กดมอเตอร์ตรงฝั่งขวาตรงนั้นได้เลยครับ
เนี่ยครับ อ๋ออ๋อนี่
อันนี้จะเป็นซ่อนเป็นจะเป็นเกียร์ออโต้ฮะเหมือนเหมือนตัวรถญี่ปุ่นทั่วไป
ครับอ๋อก็คือจะเป็นคันเกียร์
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีตัว shift เพื่อที่จะกดเปลี่ยนเกียร์ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ซ่อนไว้ข้างใต้นี้
ซ่อนไว้
นะครับ
ให้มันดูเรียบร้อย
อ่าแล้วอย่างนี้ก็คือเป็นดั้มเกียร์ปกติ
เหมือนเดิมนะเหมือนญี่ปุ่นทั่วไปเลย
เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปุ่มควบคุมหรือ control ได้ไหมพี่ตัวดั้มเกียร์ตัวนี้
เอ่ออยู่ที่เครื่อง
อ๋ออยู่ที่รุ่นเครื่องใช่ไหม
ใช่อยู่ที่รุ่นเครื่อง
อ่าแสดงว่าอย่างเครื่องตัวนี้คือมันยังต้องใช้แบบเหมือนเป็นสายสลิงอยู่
อ่ายังเป็น manual อยู่
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่มันเป็นลักษณะของเกียร์ไฟฟ้า
ครับ เกียร์ไฟฟ้าก็ยกมาทั้งระบบก็ใส่ได้เลย
ก็เราอาจจะมาต่อกับพวกปุ่มต่างๆพวกนี้ได้อ๋อ
ใช่ใช่ครับว่าเบรกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งหมดที่
เออ
อะไรพวกนี้ได้หมดเลย
นะครับเท่ากับคันนี้อย่างที่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวคือตัวเกียร์มันยังเป็นเกียร์แบบที่เป็นคันอยู่
ครับยังยังเป็นโบราณอยู่
อ่าไม่งั้นนะอันนี้เราไม่ต้องเปิดแล้วแต่พี่เขาก็ทำแบบไฮเทคมากเลยนะขนาดว่าเกียร์เป็นแบบเกียร์คันโยกนะแต่พี่แบบเนี่ยมีลูกเล่นแบบปิดเปิดได้อะเออ
ใช่ใช่
แต่มันก็เป็นเกียร์ออโต้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับก็
นะครับ
เข้าดีก็ขับอย่างเดียว
นี่หูยสุดยอดเท่มากแล้วเวลาเติมน้ำมันพี่อันนี้คือถังน้ำมัน
ก็ ก็กดนี่ก็เติมได้เลย
ครับ อ๋อนี่ก็คือเติมน้ำมันตรงนี้เหมือนกันก็คือใช้ชีวิตปกติเลย
เหมือนเดิม ครับ ครับ
นะครับแล้วถังน้ำมันอยู่ไหนพี่
ตอนนี้ถังน้ำมันอยู่ใต้ body รถตรงตรงหลังเบาะ
อ๋อแต่ไม่ได้อยู่ในห้องโดยสารถูกไหม
ครับ ไม่ได้อยู่ฮะอยู่เราเราตีตีอุโมงค์แล้วก็เอาถังเก็บไว้ข้างใน
อ่าอยู่ข้างนอก อื ม
ตอนตอนแรกถังอยู่ข้างหลังนี่คือรถมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่าเลยวางรองถูกไหม
ก็ อ่าวางรอง safety ไว้ก่อน
อ่า แล้วก็วันนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เราเยอะเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันปลอดภัยหรือเปล่านี่วันนี้ทางพี่แดงก็ได้เอาไปแก้ไขแล้ว
<laughs> เอาไปแก้ไขแล้วครับ
นะครับเอาไว้ตรงกลางนะอันนี้ปลอดภัยแน่นอนยังไงชนหน้าชนท้ายไม่เจอถังน้ำมันแน่นอน
ใช่ครับ อืมไม่เจอครับไม่เจอ
ถังน้ำมันอยู่ประมาณกี่ลิตรพี่คันนี้
ตัวนี้ผมยกของตัว เอ็ม อาร์ ทู มาทั้งทั้งเซตเลย
อ๋อก็คือเอาถังน้ำมัน เอ็ม อาร์ ทู มาเลยอ่า
ใช่ครับ เพราะว่าเอ็ม อาร์ ทู มันจะเป็นถังรถสปอร์ตอยู่แล้ว
มันก็เลยจะได้แบบเหมือนสเกลใกล้ๆกัน
ใช่ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ไม่ต้องดัดแปลงเยอะก็เท่ากับถังน้ำมันก็มี safety อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะเป็นถังน้ำมันของรถปกตินี่แล้วก็ด้านข้างนี่พี่เขาแอบเก็บลูกเล่นไว้ด้วยนะ
ครับ
นี่อันนี้เขาเรียก scuff plate ไหมถ้าเป็นรถปกติใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นะครับนี่ขึ้นมาใหม่ด้วย เบาะแอบเห็นนี่เบาะก็ยังเป็นเบาะไฟฟ้าถูกไหมพี่
ไฟฟ้าไฟฟ้าทั้งคู่เลยครับ
ครับก็ขยับปรับได้ปกตินี่อันนี้คืออลังการงานสร้างคันนี้นี่ใช้ระยะเวลาในการสร้าง
ครับ คันนี้ก็ประมาณสองปีกว่า
สองปีกว่า
ครับ
นะครับซึ่งเริ่มต้นใหม่หมดเลย
สร้างใหม่หมดเลย
ลองผิดลองถูกเอง
ใช่ครับ
นะครับลองแต่ละอย่างนี่คงหลายๆรอบกว่าที่จะลงตัวแบบนี้
โหกว่ากว่าจะได้นี้ก็ ทำทิ้งไปเยอะพอสมควร กว่าจะได้คันสมบูรณ์ขึ้นมาครับ
<laughs> นะฮะแล้วอย่างนี้สมมุติถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจอีกพี่อยากที่จะทำแบบนี้อีก
เอ่อ
จริงๆตอนนี้ใช้เวลา
จริงๆแล้ว
จะเก็บเป็นสองปีเหมือนเดิมไหม
จริงๆเอ่อเราเน้นทำโชว์คันนี้แหละเพราะว่าถ้าถ้าจะผลิตจริงๆมันไม่คุ้มครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลา
อ๋อ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นการทำเพื่อทดสอบฝีมือ
ทดสอบฝีมือฮะ
เพื่อเป็นการลองว่าเฮ้ยเราทำได้ขนาดไหนนะครับแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าดูดิฝีมือคนไทยจากชัสซีที่เป็นชัสซีเหล็กธรรมดาเครื่องยนต์ที่มันเคยอยู่หน้าเอาไปจับวางหลัง
ใช่ใช่ครับ วางหลัง
นะครับแล้วก็การขึ้นโครงทั้งคันกับรถแบบนี้นะครับจนมาเป็นรถเนี่ยแล้วก็วิ่งได้
ครับ
ใช้ระบบไฟฟ้าใช้ how to ต่างๆเพื่อมาทำให้เกิดผลงานแบบนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆแล้วคนไทยนี่ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆเราสามารถที่จะสร้างรถเป็นคันๆได้เลยพี่
ก็ จริงๆคนไทยก็สามารถที่จะทำตรงนั้นได้นะ
นะถ้าเกิดว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลหรือว่าจากหน่วยงานต่างๆนะครับจริงๆสามารถเข้ามาแบบพูดคุยกัน
ใช่ครับ ก็ อืม
ช่วยกันได้ว่าเฮ้ยตรงจุดไหนเผื่อบางที่บอกว่าเฮ้ยมีแม่พิมพ์เหล็ก
อืม
อยากที่จะขึ้นเป็น body แต่มาคุยกันก่อนปั้นโมนทำแบบก่อนเพราะว่าทางพี่แดงเนี่ยสามารถที่จะขึ้นโมนที่เป็นดินได้
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะครับที่เราเคยเห็นกันไปแล้วเมื่อครั้งแล้วว่าแกะจากดินเลย
เป็นงานดินงาน งานพวกงานปริ้นอะไรอะไรพวกเนี้ยงานงานสร้างที่เกี่ยวกับ
อ่า
พวกระบบ วิศวกรรมอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
ครบหมด
เออทางพี่แดงก็ค่อนข้างที่จะครบหมดแต่อย่างที่บอกขาดอยู่อย่างเดียวเราขาดเงินทุน
ครับ ขาดเงินทุนแล้วก็
ขาดผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุน
<laughs> นะครับ
แต่เราก็พยายามสร้างโอกาสเอง
อ่า
เพื่อเพื่อที่จะให้คนเห็นในฝีมือเรา
ใช่นะครับก็จริงๆตั้งแต่ตอนที่เราถ่ายไปเมื่อครั้งที่แล้วจนถึงวันนี้ต้องบอกเลยว่าก็จะมีโอกาสใหม่ๆที่หมุนเวียนเข้ามาหาเราอยู่นะครับถ้าเกิดใครมีฝีมือจริงๆก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าเก็บฝีมือตัวเองไว้เฉยๆพยายามสร้างโอกาสมันขึ้นมาแบบพี่แดงแบบนี้นะครับก็จะได้โอกาสดีๆแบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับใครจะติดตามพี่แดงสามารถติดตามได้ที่ไหนพี่พี่แดง
ครับ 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 ใช่ครับ อืม เอ่อตอนนี้ก็ช่องทาง Facebook
ครับ
เอ่อสุริยันการผ่องเลย <laughs> ช่องทางเดียว
อ่าเหมือนเดิม นะครับก็สามารถเข้ามาติดตามพี่แดงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถคันนี้นะครับรวมถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เราพูดไว้ข้างต้น
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
นะครับก็สามารถสอบถามพี่แดงได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราขอตัวกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมอยากที่จะไปลองนั่งดูแล้วอยากรู้เหมือนกันว่า feeling ในการนั่งข้างในจะเป็นยังไง
ยินดีเลยครับ
ตะกี้เราเห็นตอนขับรถมาเนี่ยเราได้เห็นจากภายนอกแล้ว
ครับ
เฮ้ยว่า feeling โอเคเลยวิ่งแบบเนียนๆเลยเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันแล้วเดี๋ยวไปชมกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนดีกว่า
โอเคครับ
นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ